ยังน่ารักอยู่เลยนะ หิวยังลูกหิวยัง แหมหิวตลอดเลยนะเราอะ อยากกินหรือยัง สวัสดีครับตอนนี้นะเราอยู่ช่อง Thai Elephant Camp นะครับผมวันนี้เราก็ได้รับมอบกล้วยนะครับโอ้โหนะครับ8 ตันนะครับผม นี่ฮะเต็มคันรถเลยนะครับผมก็ เป็นกล้วยหอมนะครับผมกล้วยหอมนะฮะต้องบอกว่าเป็นกล้วยที่ตอนนี้ยังไม่สุกนะครับก็รออีกประมาณวัน2วันก็จะสุกนะครับผมสุกเร็วมากนะครับผมนี่ฮะ นี่ควานช้างทุกคนนะฮะวันนี้ก็มาช่วยกันนะครับเอากล้วยหอมลงนะครับผม เก็บ ด้านนอกนะครับผมนี่ฮะตอนนี้จะเป็นกล้วยหอมชุดที่2นะครับผม ชุดที่2นะครับผม นี่ฮะก็ รู้สึกว่าหนึ่งคันรถนี้เราแบ่งให้ ทางปางแม่ตะมานครึ่งหนึ่งนะครับไม่ใช่ว่าเอาหมดนะ เราแบ่งให้แม่ตะมานไปครึ่งหนึ่งนะครับก็มาลงที่
ครับ
แม่สาวของเราครึ่งหนึ่งนี่ฮะก็ใจสวยนะฮะ
ครับผม ครับ
โอ้หล่อเลยครับพี่วันนี้
ใครหล่อ
พี่หล่อมากอะ
กองมึงหล่อเลย
<laughs> ทรงผมใหม่แล้วหล่อมากเลยอะ <laughs> นี่ฮะวันนี้เรามาขน
นี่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 บึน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 
กล้วยนะฮะนี่ฮะโอ้โห นะไม่ช่วยขนแล้วช่วยเกะกะเขาอยู่นะครับผมตอนนี้ ข้างบนพร้อมนะครับผม มาด้วยใจนะฮะช่วยกันนะฮะ มาคุณแหลง คุณแหลง คุณแหลงนะครับผมนะควานช้างทุกคนนะฮะวันนี้มาช่วยกันนะฮะ นี่ครับผมนี่ฮะ นี่เราก็มากองไว้ด้านนอกนะครับ ครั้งก่อนเราไว้ด้านในนะ พอดีว่าเน่าหมดเลย เอาไว้ด้านนอกนะครับจะได้ดูดีแล้วก็สวยนะฮะเนี่ย นี่นะครับผม โอ้นะครับ กล้วยเยอะนะครับ นี่ฮะ วันนี้ได้กล้วยหอมเยอะมากเลยนะครับนี่นะครับก็ยังไม่สุกนะครับ ก็ต้องเก็บไว้ครับแต่ก็สุกเร็วมากนะกล้วยหอมนี่สุกเร็วนะครับ2 วันนี้สุกเลยนะครับผม ก็มาครั้งก่อนนะครับสุกเร็วมากนะครับก็ดิบอย่างนี้นะครับผม อันนี้ต้องรออีกประมาณวัน2วันนะฮะถึงจะเอาช้างไปกินได้นะครับก็กินได้นะครับแต่กินปริมาณที่น้อยได้นะครับผม นี่ฮะ เดี๋ยวเราจะลองเอาไปให้คุณแป้นเราหน่อยนะฮะ อันหนึ่งนะครับผมนะ ก็จะเป็นกล้วยหอมนี่แหละครับแต่ไม่สุกนะครับผมแต่ก็กินได้แต่กินไม่เยอะนะครับ กินประมาณสัก หวีหนึ่งครับหวีหนึ่งแล้วกันนะเดี๋ยวเราจะเอาไปให้ คุณซับเรานะครับวันนี้กล้วยเราเยอะมากจริงๆนะครับผม นี่นะครับ เต็มคันรถเลยนะครับผม ร่วมด้วยช่วยกันนะครับวันนี้นะฮะ
น้ำมันถ่ายไม่ได้เนี่ย เพราะลงกล้วยเนี่ย มันไม่มีหน้ากาก มันอยู่นู่น ไม่เป็นไรตรงนั้น เดี๋ยวไปเอาที่บ้าน ผม
นะครับ นี่นะฮะ
จะถ่ายมันน่ะ ผมจะได้ไปเอาหน้ากากมาให้ที่บ้าน
ใครบ่มีหน้ากากเอาเดี๋ยวนี้
นี่ฮะ กล้วยสวยๆ ทั้งนั้นเลยนะครับผม นี่ฮะ เต็มนะครับผม เต็มคันรถเลยนะฮะ นี่พี่สุขของเรานะครับ พี่สุขสุดหล่อนะครับ <laughs> นี่นะครับ โอ้โห เต็มคันรถเลยนะครับ เก็บไว้นะครับ ก็เรียงกันนะครับ ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ เราจะไปหาคุณทรัพย์เราหน่อยนะครับ ว่าลองให้กินหวีหนึ่งแล้วกันนะครับผม ว่าเป็นไงบ้างนะครับ ก็กินได้นะครับ แต่กินปริมาณที่น้อยนะครับ คือเป็นกล้วยที่ไม่สุกนะครับผม ยังไม่สุก หวัดดีจ้า หวัดดีจ้า คนสวย ว่าไงลูก โอ้โห ยังน่ารักอยู่เลยนะ หิวยังลูก หิวยัง แหม หิวตลอดเลยนะเราอะ อยากกินหรือยัง หนูหิวแล้วเหรอ ฮะ หิวแล้ว ไม่ไหวแล้ว โอ้โห ดูครับ อ้อนเก่ง ดูขาดิครับผม ดูความน่ารักของนางดิครับ คืออยากกินนะครับผม ดูดิ โอ้ หิวเหลือเกิน หิวยังลูก หิวยัง โอ้ พ่อก็ลีลาเหลือเกิน จะให้น้องก็ไม่ให้เนาะ เอาเลย จัดไปนะฮะ นี่ เต็มปากเลยไหม อ้าปากเร็ว อ้าปากสูง อ้าปากสูงลูก โอ้ อ่ะ อ้าปากกว้าง อ้าปากกว้างเลยลูก โอ้โห นะ เครือใหญ่เลย กินได้นะครับผม กินได้ กินได้ นี่ กินก่อน กินก่อน โอ้โห นะ ใหญ่เกินนะ ดูครับ นี่ นี่ โอ้โห ดูการเคี้ยว อร่อยป่ะ กินให้อร่อยนะ หนูแป้น อร่อยไหมจ๊ะ อร่อยไหม อร่อยอยู่เนาะ ดิบไปหน่อยแต่ก็อร่อยนะครับผม นะ เดี๋ยวคงได้กิน ตอนที่สุกๆ ก็คงจะได้กินเยอะอยู่นะครับผม จะเห็นว่าช้างเมื่อกล้วยดิบๆ เขาก็จะไม่ค่อยรีบเท่าไหร่นะครับ เหมือนจะไม่เท่าไหร่กับกล้วยนะครับ เพราะว่าดิบเขาก็รู้นะครับ ไม่ใช่ว่าไม่รู้ นี่นะครับ ก็ค่อยกินนะ ดูครับ โอ้หวีหนึ่งนี่แบบกินนานเหลือเกินนะครับผม <laughs> เราเมื่อเช้าเราก็มีกล้วยนะดูด้านล่างนะกล้วยของเราเห็นไหมครับนู่นข้างล่างนู่น อร่อยไหมหนูแป้นอร่อยไหมจ้าลูก ฮะ อร่อยไหม อร่อยไหม โอ้ไม่ค่อยอร่อยนะเสียงไม่ค่อยดังเลยสงสัยจะดิบอยู่นะครับผมนี่นะครับผมวันนี้ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับที่ มอบกล้วยนะครับ มาที่ปางของเรานะครับช้างทุกเชือกก็ได้กินได้อิ่มนะครับ ก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับผู้ใหญ่ใจดีนะครับผม นี่นะครับหนูแป้นของเราเองนะครับผมว่าไงลูกนะ ไม่ชอบใจเท่าไหร่เหรอฮะมันดิบอยู่ใช่ไหม ฮะมันดิบใช่ไหมลูก ใช่ไหมอ๋อดิบอยู่นะครับผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่เนาะ ถ้าสุกเนี่ยกินได้อิ่มเลยนะอ๋อ นี่ฮะก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับที่ มอบกล้วยนะครับผมให้กับช้างนะครับได้กินนะครับผมยังไงต้องขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณมากๆนะครับผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะครับที่ นำกล้วยมาอ้อยหรืออะไรที่บริจาคให้ช้างนะครับต้องขอบคุณ แทนด้วยนะครับขอบคุณนะครับผมแป้นจ๋าบ๊ายบายลูก บ๊ายบาย เดี๋ยวกินอีกนะ รอให้สุกก่อนนะ โอ้นะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม